Just one of us, like one of us. You're one of us, like one of us. Acting like I'm crazy, just one of us. Look at me, tell me like one of us. Push it up, turn it up, one of us. Fine, and I'm like one of us. You are just one of us. You are just one of us. You are one of us. You are. Just one of us, like one of us. You're one of us, like
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับลิก้าและอมยิ้มทริปอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้นะคะลิก้าอยู่กับน้องเกลค่ะ
เกลค่ะ สวัสดีค่ะ
เป็นยังไงวันนี้มาถ่ายกับอมยิ้มทริปครั้งแรกเลย
<chuckles> สนุกมากค่ะ แล้วก็ง่วงมากด้วย ทุกคนแบบว่าตั้งหน้าตั้งตาถ่ายกันสุด
ใช่แบบคือน้องก็โพสต์ไปไงแต่ก็แบบว่าใจจดจ่อไงว่าเอ้ยมันท่ามันสวยพูดไม่ได้เดี๋ยวมันถ่ายออกมาไม่ได้ไง
ๆ เหมือนต้องกั้นหายใจตลอดเวลา
เออ <laughs> ใช่แต่ก็สนุกนะคะน้องโพสต์เก่งมากถามนิดนึงเป็นนางแบบมานานหรือยัง
ค่ะ ถามว่าเป็นนางแบบมานานไหมก็รับบ้างไม่รับบ้างอะไรเงี้ยตามแบบว่าตามทำงานตามอารมณ์
อ่าฮะ ตามอารมณ์ โอเคพี่ถือว่าแบบว่าพี่แบบได้อารมณ์ดีใช่ป่ะแบบว่าได้คิวน้องมาคิวมาอ่าโอเคปลื้มแสดงว่ายังมีบุญอยู่
ใช่ ฟิลมาฟิลมา <laughs>
วันนี้ต้องหมดบุญแล้วไปทำบุญต่อ
อ๋อแต้มไม่มาแล้วใช่ไหม
<laughs> ใช่ใจแต้มบุญไปแล้วอ่า วันนี้เราถ่ายกันทั้งหมด3เซตด้วยกัน เกลชอบเซตไหนมากที่สุด
จริงๆเกลชอบเซ็ตชุดสีขาวที่ว่าถ่ายกันตรงนี้เพราะว่าเออมันเหมือนได้ลุ้นดีแบบว่าหาแสงรอคือโพสต์รอแสง
อืม อ่า จริงๆไม่ได้ชอบชุดชอบแสง
<laughs> ใช่ชอบเพราะว่าต้องรอแสงเดี๋ยวพอขยับ2 วิปุ๊บแสงหาย
อ่าใช
ก็เล่ยชอบตรงนี้ดูแบบดูตื่นเต้นดี
ใช่ โอเคชอบความได้รุ้นแสงนั่นเองใช่แต่เซตสีขาวก็คือสวยแหละคือน้องแบบว่าหุ่นดีมันขับผิวของเราไงทำให้ดูแบืบว่ามีสว่างมีออร่า
ใช่ค่ะ อ ม อื
อ่า
ม
ใช่สวยมากจริงๆอย่าลืมนะเดี๋ยวจะลงรูปในเพจอมยิ้มทิพย์ของเราอ่า โอเคแล้วตอนเนี้ยค่ะเกลทำอะไรอยู่บ้าง
จริงๆ คือเกลก็ทำหลายอย่างมากเวลาตอบไม่รู้จะตอบอะไรก็คือมีถ่ายแบบเนี่ยหลักๆและที่เริ่มกลับมารับงานอะไรเงี้ยแล้วก็มีแบบมีเขาเรียกว่าอะไรอะทำ YouTube แล้วก็มีพิตตี้
อืม อ่าฮะ อ่า
MC อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็รับไปก็มีงานอะไรจ้างก็ทำอะไรอย่างเงี้ย้
โอ้โห ได เป็นนางแบบที่แบบมากความสามารถจริงๆนะคะมีงานอะไรก็เปมานะคะได้เลยนะคะโยนมาเลย
ค่ะ
อ่ะโอเควันนี้ก็คือถ่ายสนุกมากใครที่พลาดทริปน้องเกลทริปนี้ก็รอทริปต่อไปได้เลยนะคะเราก็ยังมีทริปสาวๆสวยๆอีกเยอะมากเลยนะคะอย่าลืมนะเข้าไปดูในเพจอมยิ้มทริปของเราแล้วก็มาถ่ายรูปกับเรานะคะ
ก็อย่าลืมนะคะกดติดตามเพจไว้แล้วก็กดติดตามช่องไว้ด้วยนะคะเพราะว่าจะมี่
ใช
สาวๆอีกเยอะเลยนะคะที่จะให้ทุกคนได้ติดตาม
ใช่แล้ว Subscribe ให้เราด้วยนะคะวันนี้เราสองคนต้องลาไปก่อนค่ะแล้วเจอกันใหม่ครั้งต่อไปค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
Just one of us. Like one of us. You're one of us. Like one of us. Acting like I'm crazy. Just one of us. Look at me, tell me like one of us. Push it up, turn it.